ากบอกว่าถ้าน้องๆได้มีโอกาสไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับหรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับก็ ยินดีด้วยแล้วก็อยากให้นำพาเอาอัตลักษณ์หนึ่งของความเป็นคนไทยของเราคืออย่างตอนนั้นไปทำงานเนี่ยไอก็ได้ฉายาไอได้ฉายาตอนไปทำงานที่ญี่ปุ่นว่า Prince of Smile
อืม อ่าอ่า อ่า
ใช่ไหมครับเป็นฮันนี่คามิโอจิเหมือนแบบเขินๆยิ้มๆอะไรเงี้ยคือไอรู้สึกว่ามันก็เป็นอัตลักษณ์หนึ่งของความเป็นคนไทยที่แบบเราสามารถที่จะเอาความอ่อนน้อมถ่อมตนของเรา
อ่า เออ ค่ะ
หรือว่าความตั้งใจในการทำงานของเราไปนอกเหนือจากเรื่องของผลงานแล้วเราก็สามารถเอาอัตลักษณ์ของเราไปด้วยได้
อืม
ซึ่งไอคิดว่าน้องๆยุคนี้เก่งมากแล้วก็พี่ไอซ์ก็
อืมอืม
เฝ้ารอติดตามผลงานของเด็กๆ คือเห็นมีหลาย ๆ วงเลยตอนนี้T-POP ที่แบบไปทำงานแบบในระดับแบบ international เลยอะไรเงี้ย
เออ
ก็ยินดีด้วยพี่ไอซ์ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
เออน้อยใจไหมว่าถ้าเป็น
คือเอาจริงๆนะพีทถ้าพี่ไอซ์มาในยุคนี้นะพี่ไอซ์ยังแบบบางทีไปทำงานกับเด็กๆ
เออ
T-POP พี่ไอซ์ยังรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพี่แบบเกิดและเติบโตในยุคนี้พี่อาจจะไม่ได้มีโอกาสอยู่ในวงการบันเทิงก็ได้
อ่า เพราะมันแข่งขันสูงกว่าเราอีก
เพราะการแข่งขันมันสูงแล้วก็คือต้องบอกว่าพ่อแม่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ใช่แค่เหมือนแบบถึงเวลาดาวตกฟากแล้วมากว่าเขาจะปล่อยเด็กออกมาหนึ่งคนนี่เขาแบบ
อืม อ่าอ่า เออ ต้อง train ต้องปั้นต้อง groom อืม
เขาปั้นแบบ
อืม
หน้ามาแบบโอ้โหทุกคนคือแบบเป๊ะมาก
เออเออ ก็จะมีโอกาสไหมฮะจะแบบไปทำเพลงที่นู่นอีกหรืออะไรไหมหรือว่ามันเลยยุคเราไปละ
โอ้โห มันก็แหมไม่อยากจะพูดว่ามันเลยยุคเรามาเลยได้มีโอกาสทำแล้ว
เออเราฟินไปละเออ
<laughs> ยุคนี้มันก็คงจะเป็นยุคของน้องๆ New Generation ที่เห็นหลาย
เออ เออ
ๆ คนไปทำในตอนนี้เราก็เก็บเป็นความทรงจำที่ดี
อืมอืม
เพราะว่าหลาย ๆ คนที่เป็นแฟนเพลงของเราก็ยังมีอัปเดตสื่อสารกันเขาก็มีทั้งมีครอบครัวไปแล้ว
อืม
มีลูกมีหลานกันไปอะไรเงี้ย
<laughs> เติบโตไปละอืม
เติบโตครับเติบโตไปใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นเราก็เฝ้ามองอย่างมีความสุขเฝ้ามองอย่างมีความสุขทั้งแฟนเพลงเฝ้ามองเราแล้วเราเฝ้ามองแฟนเพลงคืออย่างเวลาแบบวันเกิดไอซ์อย่างเงี้ยก็จะมีได้รับข้อความมาไอซ์ซังโอทันโจบีโอเมเดโตโกไซมัสแบบ
อืม อืม อ่าอวยพรวันเกิด
พอวันเกิดไอซ์อะไรเงี้ยไอซ์ก็รู้สึกแบบดีใจอบอุ่นในทุกๆปีครับ
เออแต่ว่าจะมีโอกาสไหมหรือเราจะอยากจะฝากบอกอะไรถึงน้องๆรุ่นใหม่ในยุคนี้ที่มันอาจจะแบบมีเทคโนโลยีอะไรที่มันแบบในการสื่อสารง่ายขึ้นกว่ายุคเราที่เราไปเนอะพี่ไอ้
ครับ อ่า
น้องๆ T-Pop อะไรเงี้ยยุคนี้ที่เขาไปกัน
ครับก็อยากจะฝากบอกว่าถ้าน้องๆได้มีโอกาสไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับหรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับก็ ยินดีด้วยแล้วก็อยากให้นำพาเอาอัตลักษณ์หนึ่งของความเป็นคนไทยของเราคืออย่างตอนนั้นไปทำงานเนี่ยไอก็ได้ฉายาไอได้ฉายาตอนไปทำงานที่ญี่ปุ่นว่า Prince of Smile
อืม อ่าอ่า อ่า
ใช่ไหมครับเป็นฮันนี่คามิโอจิเหมือนแบบเขินๆยิ้มๆอะไรเงี้ยคือไอรู้สึกว่ามันก็เป็นอัตลักษณ์หนึ่งของความเป็นคนไทยที่แบบเราสามารถที่จะเอาความอ่อนน้อมถ่อมตนของเรา
อ่า เออ ค่ะ
หรือว่าความตั้งใจในการทำงานของเราไปนอกเหนือจากเรื่องของผลงานแล้วเราก็สามารถเอาอัตลักษณ์ของเราไปด้วยได้
อืม
ซึ่งไอคิดว่าน้องๆยุคนี้เก่งมากแล้วก็พี่ไอซ์ก็
อืมอืม
เฝ้ารอติดตามผลงานของเด็กๆ คือเห็นมีหลาย ๆ วงเลยตอนนี้T-POP ที่แบบไปทำงานแบบในระดับแบบ
อืม
international เลยอะไรเงี้ย
เออ
ก็ยินดีด้วยพี่ไอซ์ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
เออน้อยใจไหมว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นเราอยู่ในยุคนี้เราอาจจะแบบไปได้เหมือนน้องเพราะมีเทคโนโลยีมีอะไรใด
ไม่ ไม่เลยครับ ทุกอย่างมันสวยงามเสมอ คือไอซ์อยู่ในยุคไอซ์มันก็มีความสวยงามในยุคไอซ์มันก็มี
ๆเออ เออ
memory recall
เออ
มีความทรงจำที่สวยงามในยุคของไอซ์คือไอซ์คือเอาจริงๆนะพีทถ้าพี่ไอซ์มาในยุคนี้นะพี่ไอซ์ยังแบบบางทีไปทำงานกับเด็กๆ
เออ
T-POP พี่ไอซ์ยังรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพี่แบบเกิดและเติบโตในยุคนี้พี่อาจจะไม่ได้มีโอกาสอยู่ในวงการบันเทิงก็ได้
อ่ะ เพราะมันแข่งขันสูงกว่าเราอีก
เพราะการแข่งขันมันสูงแล้วก็คือต้องบอกว่าพ่อแม่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ใช่แค่เหมือนแบบถึงเวลาดาวตกฟากแล้วมากว่าเขาจะปล่อยเด็กออกมาหนึ่งคนนี่เขาแบบ
อืม อ่าอ่า เออ ต้อง train ต้องปั้นต้อง groom อืม
อือหือ เขาปั้นแบบ
อืม
หน้ามาแบบโอ้โหทุกคนคือแบบเป๊ะมากอะไรเงี้ย
เออเออ เออเออแต่พี่ไอก็อยู่มาทุกยุคนะ
ทุกประโยคมันเหมือนชมแต่ว่ามันแบบ
ชมอันนี้ชมไม่เราเป็นแบบว่า
มัน ยังไงอะพีท
เป็นบุคลากรที่แบบทรงเกียรติที่แบบอยู่มาได้ทุกยุคอะไรอย่างงี้ไง
โอ้ เลือกใช้คำได้แบบว่าโอ้ก็ดีใจครับดีใจเหมือนยังอยู่เรื่อยๆคือจนทุกวันนี้ก็ยังทำเพลงแล้วก็ยังได้มีโอกาสเจอกับ
เออ เออ อ่า
T-POP อยู่ก็ยังแบบ
เออ
ก็ยังยิ้มยิ้มยังสนุกสนานอย่างล่าสุดเพิ่งทำเพลงกับเทอร์โบไงฝากเพลงหน่อยนะเพิ่งทำเพลงกับเทอร์โบผู้เสียหายใช่ครับก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสดีๆเนาะที่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งคุณฟ้าใหม่คุณน้ำ
อ่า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  ที่ไทย MV ไป เออ อืม อ่า
คุณไพบูลย์ให้โอกาสเรามาโดยตลอดแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเพลงหน้าที่จะทำก็ featuring T-POP อีกละ
อ่าอ๋อแสดงว่าจะเป็นการทำงานข้ามรุ่นแล้ว
ใช่คือหลักๆคือไอซ์ค่อนข้างเขาอยากให้ไอซ์เหมือนแบบได้มีโอกาส featuring กับน้องๆในยุคนี้เพื่อที่จะได้ให้เหมือนแบบว่า
เออ
ได้มีโอกาสแบบว่า เหมือน connecting กันระหว่างรุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เออ
ก็เลยแบบหลายๆเพลงก็จะเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าส่วนใหญ่เพลงเดี๋ยวนี้ยุคนี้มันไม่ค่อยมีเรื่อง gen เรื่องอะไรแล้วเนอะพี่ไอเนอะเรื่องดนตรีเรื่องแนวมันสามารถ
ไม่มีแล้ว
collab กันได้หมด
ไม่มีแล้วแล้วทุกคนก็เรียกพี่พี่สบายใจ
เออไม่เรียกอย่างอื่นก็ดีแล้วเนาะ
<laughs> ดีพี่ก็หยุดแค่พี่นี่แหละ
กลัวแม้วันหนึ่งแบบเดินเดินเข้ามาจะร้องเพลงปุ๊บอุ้ยน้าไอซ์สวัสดีครับ
เอ้ยไม่หรอกไม่มีอย่างนั้นหรอกนี่
ไม่มีหรอ
จะบอกว่าหลายคนมากเลยที่คุณแม่เขาเป็นรุ่นพี่พี่ประมาณ2ปีปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พี่ไม่บอกชื่อศิลปินแล้วกันแต่พอสืบไปสืบมาแล้วอ้าว
หรอโอ้ เออ
อ๋อคุณแม่เป็นรุ่นพี่พี่ที่มหาลัยนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> แต่ตอนนี้ลูกเขาโตแล้วว่าเป็นศิลปินแล้ว
อ้าวเป็นศิลปินโด่งดังเป็น T-POP เป็น T-POP แต่เขาก็เรียกพี่
เออแฟนๆยังจะติดตามพี่ไอซ์ได้ยังไงบ้างคะตอนนี้คือเพลงใหม่ก็ขยันปล่อยเหมือนกัน
ครับ ก็ขยันปล่อยครับก็ตราบเท่าที่ GMM Music Grammy ของเรานะครับ
เออ
Grammy Gold ของเราขยันที่จะทำไอก็ขยันที่จะร้องครับก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะครับใน
เออ
GMM Music นะครับแล้วก็
ค่ะ
GMM Grammy Grammy Gold นะครับก็ช่วงนี้ทำเพลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็
อืมอืม
เท่าที่วางแผนไว้ก็จะประมาณทุกๆ4เดือน
ค่ะ
ครับถ้าแบบมันเขาเรียกอะไรอะถ้ามันไม่หนักจนเกินไปนะคือจริงๆไอซ์แอบขอไว้ว่าแบบสัก
เออ
ครึ่งปีเพลงได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าไม่ได้ยุคนี้แบบมันมาเร็วไปเร็วมากเลยก็เลยถ้างั้นก็4เดือน4เดือนเจอกันทีก็ล่าสุดเพิ่งปล่อยผู้เสียหายไป
เออเออ มันต้องมาเร็วอืม อ่า
แล้วก็นับไปอีก4เดือนเนี่ยก็มีเพลงใหม่
เดี๋ยวจะเจอกันอีกเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่
ทั้งปีจะปีหนึ่งพี่ไอจะออกประมาณ3-4ซิงเกิลได้ไหม
ประมาณ วางไว้ในใจนะครับ 3แต่แกรมมี่อยากให้แบบสัก4
เออ
5อะไรเงี้ย
อ๋อแต่ว่าด้วยความแบบไวด้วยเรา
ครับครับ <laughs> เอาเขาไปเก็บได้ไหมคนเนี้ย
ไม่ด้วยความแบบว่าเออเราไม่อยากจะปล่อยให้มันเกลอ
ใช่เราก็เหมือนแบบเอาเมื่อพร้อมดีกว่าเอาเมื่อพร้อม
เออ
จริงๆจริงใจจริงๆอาจจะแบบ5 เดือน6 เดือนก็ไม่เป็นปัญหานะพี่เนาะคือระหว่างนั้นเราก็ร้องเพลงของเราไปเรื่อยเนี่ยเราก็ร้องเพลงอีเวนต์ร้องเพลงงานเลี้ยงภายในของเราไปเรื่อย
อืมอืมอืม แล้วก็มีงานของเราตลอดเออ จะมีงานอื่นบ้างไหมพี่ไอนอกจากร้องเพลง
ๆไม่เลยครับไม่เลยก็ขอบคุณมากครับจริงๆพี่ๆผู้จัดนี่น่ารักกับพี่ไอมากเลยครับก็
แสดงไม่รับแล้วเหรอ อืม
พี่ไออาจจะเหมือนพอโตขึ้นแล้วจริงๆรับละครเรื่องสุดท้ายคือกับพี่บอยถกลเกียรติก็คือเสน่หาไดอารี่ที่เล่นกับน้องหนูนาเนาะ
อืม ค่ะ อืม อ่า
ก็อันนั้นเป็นเรื่องล่าสุดไม่อยากบอกว่าสุดท้ายเป็นเรื่องล่าสุดที่รับงานแสดงแล้วก็หลังจากนั้นไม่ได้รับงานแสดงอีกเลย
อืม เออเออ อุ้ยห่างหายไปนานมาก
ก็ห่างหายไปนานแต่ว่าไอ้อะขอบคุณมากๆเลยเพราะว่ามีพี่ๆผู้จัดที่น่ารักมากๆเลยยังไถ่ถามมาเรื่อยๆแบบทั้งละครทั้งละครเวทีว่าแบบแบบถ้ามีโอกาสแบบอยากลองทำไหมอะไรเงี้ยก็ยังคิดอยู่ในใจเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ยพอทำเพลงใช่ไหมครับพีทแล้วก็เหมือนร้องเพลงด้วยทำเพลงด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยเหมือน
เออ ค่ะ เออ อืม อ่าเวลามันก็หมดละอืม
มันจัดสรรเวลายากเหมือนกันครับมันยากแต่ถามว่าคิดถึงไหมถ้าเป็นการแสดงแบบ ระยะเวลาสั้นๆหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีโอกาส
ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้
ก็ได้ขอบคุณคนล่าสุดที่คุยมาคือพี่ออฟ GMMTV
อ่า
แล้วบอกขอบคุณมากเลยอันนี้แบบขอบคุณฝากขอบคุณผ่านรายการ
หรือว่าพี่ไอจะไปเล่นวายหรือเปล่าหรือ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คือพี่ออฟทำวายแต่ไม่แน่ใจว่าจะให้พี่ไอเล่นอะไรยังไงแต่ก็บอกพี่ออฟไปตรงๆว่าเหมือนแบบด้วยความสนใจของพี่อาจจะพี่อาจจะชอบท่องเที่ยวอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออเออ เออ ตอนนี้ชอบเป็นนักเดินทาง
ใช่ <laughs> ร้องเพลงเดินทางอะไรเงี้ย
เออละครเวทีอะพี่ไอหลายคนอยากเห็นพี่ไอแบบมาโชว์พลังเสียงมาอะไรอยู่นะ
ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับคิดถึงเหมือนกันแล้วก็ทางรัชดาลัยก็น่ารักกับไอมากเลยจริงๆครับก็ยังมีการถามไถ่กันอยู่เรื่อยๆซึ่งไอก็ขอบคุณมากจากหัวใจแต่ไอก็มีโอกาสร่วมงานกับทางพี่บอยอยู่เรื่อยๆไปล่าสุดก็เพิ่งไปถ่ายGolden
อืม เออ ค่ะ
Song
อืม
เดี๋ยวรอดูครับ
เออก็แสดงว่าเป็นไปได้แต่อยู่ที่ timing เวลาเราแล้วแหละ
อยู่ที่ timing อยู่ที่เวลาอยู่อาจจะแบบบทมันต้องเป็นไอจริงๆอะไรเงี้ยก็ว่ากันอะไรเงี้ยครับ
เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ